คุณ
ผมมารับคุณแล้วนะ คุณหนีไปกับผมเถอะ ผมรู้ ว่าหัวใจของคุณไม่ได้อยู่ที่เขา มากับผมเถอะนะ ผมรักคุณ
บ่มีในบทบ่แม่นบ่คะไอ้ดีเขาเติมมาเฮ็ดหยัง
ลูกพี่นี่อินดี้จัดเลยเด้นี่
คุณคุณ เอ้ยคุณเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เป็นไรไหมฮะเป็นไรไหม
คัดคัดคัด
เอ้าโอ้กำลังฟินเลยเฝ้าคัดเห็นอย่างเนี้ย
เออก็มัน มันเกินบทไปเยอะแล้วล่ะพอแล้วล่ะได้ละ
ใครเกินบทเหรอคะ
ทั้งหมดนั่นแหละ
หมายถึงพี่นาลีด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฉันเช็คฟุตก่อนละกันนะว่าที่ถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าทุกคนก็ไปพักได้ละ ออดเอาออกให้หน่อย
โอ้ใจเย็นๆครับ
แปลกๆเด้แปลกๆบ่ อาการแปลก